นี้แล้วไข่เรานี้แล้ว
แอบเธออยู่ไหน
เรามีไข่คินนี่คินนี่
อุ้ยเฮ้ยเธออยู่ใกล้ๆฉันเลยอ่ะ
พี่มาดูฟาร์มเราสิ
เธอไปสอนฟาร์มฉันหน่อยสิ
อ๋อ นี่มีแค่โพด เออคินนี่ดูดูดู
ไปสอนหน่อย
คินนี่ดูดูฉันมีอันนี้ คินนี่ให้ฉันกดเลยไหมฉันได้ไข่ กดเลยกดเลย
กดเลย
ได้ไรได้ไร โอ้โอ้ยน่ารักอ่ะ กระต่าย
เธอก่อนอื่นเธอมาช่วยฉันก่อนได้ไหมทำยังไงหรือ
วิ
มินดี้สอนคินนี่
โอเคได้ อย่างแรกมานี่เลย มานี่มานี่เธออยู่ไหน
อ่ะว่าไงพูดมา
เธออยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
อยู่นี่ไง
โอเค อย่างแรก เธอซื้อพืชก่อน กดที่ขั้นบนสีฟ้า มันจะแวะไป
กดแล้ว
กดคุยกับเขา แล้วก็นี่
สวัสดีค่ะหนูต้องการพืชอะค่ะ
เอาแครอทเพราะเธอมี10 บาท
พืช 10 บาท
เธอมีกี่บาท เธอซื้อเลย
โอเคเอาให้หมดเลย ฉันได้มา2 อัน ฉันว้าไปยังไงอะ
วับไปก็อันกลาง
สีแดงเหรอ
อันกลางข้างบน
กลาง
นี่
สีแดงคืออะไรเหรอ
แล้วก็มาปลูกเลยกดไปที่พืชแล้วก็ปลูก
แล้วมันขุดยังไง
กดไปที่พื้น
อย่างนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็รอมันปลูก
อุ้ยตรงนี้ฉันจะทำให้อุ้ยมันเริ่มโตแล้ว
วิ
ฉันจะปลูกใกล้ๆกัน
ของเธอได้ปลูกเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ของเธอก็ใกล้ปลูก
ขอดูฟาร์มเธอหน่อยมีแครอทปะ
ใช่ แครอทของเรา
ไหน เธอให้แครอทกับกระต่ายกินหรือเปล่า
ให้ แต่ว่าแครอทหายไปไหนอะ เออ
มีแล้วไหมเฮ้ยกระต่ายกินน่ารักไหม เฮ้ยแครอทฉันเริ่มโตแล้วมาดูนี่สิอมเด็ดได้เลยหรือเปล่าหรือยัง
นี่ไปดูสิ
ไหนดูสิ
เฮ้ยฉันจะทำเงินยังไงเหรอ
ไหนดูสิ กดไปที่มัน กดไปที่มัน เห็นปุ่ม E ไหม กดดิ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กดไปที่สีแดงข้างบน แล้วก็เธออยากเก็บหรือว่าขาย
สวัสดีค่ะนี่ค่ะมีแครอทมาขายค่ะ
ถ้าเกิดเก็บเธอก็กด
ใช่ค่ะ
ไม่รู้อะ
กดอันไหน
กดอันแรก
กดอันแรกเลย
อันแรก ใช่ค่ะ อู้ได้ตังค์แล้วได้ทุนได้ทุนกลับก่อน
เออจะไหน
อันนี้โตยัง อ๋อนี่หัวเล็กอ่ะ
คินี่ฉันมีอันนี้มาให้เธอ ทีนี้ดู
แป๊บนึงขอให้เขาแป๊บนึง
โอเค
ใช่ค่ะ ใช่18 บาทเองอันเล็กได้แค่18 บาท คืออะไรอ่ะ
แน่นี่ ฉันจะให้เธอเธอกดรับกดสีเขียว เธอได้แล้วเพราะฉันมีอันใหญ่กว่านั้นแล้วฉันมีอันใหญ่กว่านั้นแล้ว
เขาไปทำอะไรขายเหรอ เอาไม่ขายใช่ไหม
ถ้าเกิดเธออยากขายก็ขายถ้าเกิดไม่อยากก็ไม่อยาก
ขาย
โอเคโอเค ดูด้วย
กดอันที่
ฉันมีต้นทุเรียนนะฉันมีต้นทุเรียน
เท่าไหร่ กดอันที่เท่าไหร่เหรอ
อันแรก
อันที่หนึ่งเหมือนกันหรือเปล่า
อันแรก
ใช่ ใช่ค่ะขายเหมือนเดิมโอ้โหแพงมาก300
โอ้โห แล้วทุเรียนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปซื้อก่อนดีกว่าฉันไปซื้อ
เรามีทุเรียน แต่ว่ามันเขียนว่าดารุนอะดารุน
ค่ะใช่ค่ะ
ดารุน
เอาวันนี้หนึ่ง
เอา
ใช่
ไปเอาไปเอาไปทุเรียน
<laughs> ฉันมีอันนี้หนึ่งอันดูนี่
เอาไปทุเรียน
<gasps> ขอบคุณมาก ฉันขายดีกว่า พี่คะมีของมาขายอีกแล้วค่ะ เธอที่ใจดีมากเลยนะคะฉันมีของเดี๋ยวฉันเอามาให้นะ โอ้โหได้ตั้งหมด500,000เฮ้ย5,000โคตรเยอะ ไม่ได้ เยอะมาก
ใหญ่เลยเนาะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เราไม่ต้องการ
แป๊บนึง ใช่ค่ะ โอ้โหหลายพันแล้วเนี่ยนี่มัน นี่เป็นล้านยังไงหรือว่าเป็นแสนหรือยังไง
ตอนนี้ถ้าเกิดเธอเห็นพืชอะไรที่มันขายได้ก็อันนี้
นี่
อุ้ย
ทำไมเป็นอย่างนี้ อ๋อช่วงหิมะเหรอ
อุ้ยช่วงหิมะดีดีเดี๋ยวมันจะมีเกิดแบบ มันเป็นแบบ mutation ก็จะเป็นแบบเรืองแสงอะไรบ้าง ว่าไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่า
หิมะเธอ
แบบ แล้วไม่เคยเห็นเลยอะ
ไอ้ต้นที่ฉันเอามาต้นอะไรอ๋อต้นนี้ป่ะต้นแบบเธอป่ะเนี่ยต้นอันเนี้ย มาดูหน่อยต้นของฉันอะ
ไหนดูดิ
เนี่ย
โอ้อันนี้บลูเบอร์รี่
มันไม่เคยโตมาก
บลูเบอร์รี่
แพงนะ
ใช่
400
วิ400
แต่ตอนนี้คือฉันมีตังค์เยอะมากฉันจะไปซื้อของ
โอเค
สวัสดีค่ะของมาซื้อมาแล้วค่ะ
เธอต้องดูด้วยว่ามันขายมีขาย
ถูกต้องแล้วค่ะ
อุ้ยเธอซื้อโตมาโต้ได้
เอาแครอทหนึ่ง
เฮ้ยฝนตกเหรอ
ฝนตกฝนตกพูดผิด
ไม่ หิมะ
กดอัดแล้ว อุ้ยหิมะ
อันนี้ด้วย
หิมะหิมะ
หิมะหิมะ
เต็ม
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะไว้วันหลังเดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะยังมีตังค์อยู่เลยบ๊ายบายค่ะ
โอเคตอนนี้เราคือแบบเต
ขอบคุณนะมินดี้ที่เอาให้ของใช่ไหม
โอเค ตอนนี้เราคือแบบอุ้ยเราหนาวอะเราตัวสั่นนะเราหนาว
หนาวเหมือนกัน
เฮ้ย50,000เลย
น่ากิน
หนาวมากเลยอ่ะ
coconut
อุ้ยฉันได้แบบหิมะ
ฉันจะ
นี่ใครอยากลองกิน
เธอนี่ต้นอะไรอ่ะเมล็ดสีแดงๆอ่ะ
ใครอยากลองกิน coconut บ้างใครอยากลองกิน coconut
เมล็ดสีแดงๆคือต้นอะไรหรออ๋อมะเขือเทศปะเนี่ย
ใช่ อันนี้
ทีนี้กับมินดี้อยากลองกิน
มะเขือเท ศ
coconut เปล่า เรามีให้เอาเปล่า
ไม่เป็นไร
ไหน
ได้
เดี๋ยวนะอยู่เฉยๆก่อน
โอ้โหโคตรใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่มาก
น่ากินอะไร
อุ้ยเรามีแบบนี้ด้วย
ขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมินดี้เอาเปล่า
อ่ะ
coconut
โอ้โหโตมากดู
thank you
มาดูสวนจะดิ
อุ้ยใหญ่มาก
ไปดูป้าล่าว่า coconut ขายได้เท่าไหร่
โอเค โอเค
อ้าว
อ๋อถ้าเกิดทุกคนไม่อยากขายกดไปที่3ได้นะตอนขายอ่ะ
จ้ะ
คือยังไง
ฉันจะขาย
ของเรากด left click แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันยังไง
ใช่
ฉันจะขาย ใช่ค่ะหนูหนาวค่ะเร็วๆ มันไม่แพงเท่าทุเรียนเลยอ่ะ
เราดูว่าไม่มีอะไรค่ะ
มันไม่แพงเท่าทุเรียนเลยอ่ะ
อ๋อคินี่แนะนำให้ซื้อสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่อ่ะเก็บได้เยอะมาก
ทำไมของฉันมันไม่มีอ่ะ มันหมดอ่ะ
อ๋อ เมล็ดสตรอ
เออ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว 800 800 800ใช่ปะ800
เบอรี่หมดเหรอ ใช่ใช่ใช่
โอเค
เราต้องการข้าวโพดอะสำหรับ
โหหายแล้วอะ
เออ ต้องการข้าวโพด
เรามี
มันหมดแล้วว่าสตรอเบอรี่อ่ะหมดละโอ้โห
นะคง
โอ้ฟาร์มคินี่สวยจังเลยอะ
เป็นที่เราไปดูสวนกันดิ
สวยมากเลยอะฟาร์มคินี่อะ อ๋อคินี่รู้เปล่าปีนบนนี้ได้ด้วยอะ
อุ้ยสวย อานะคงข้าวโพ
ใช่
ด
อู้เขาเธอมีข้าวโพดเหรอ
ใช่
มีข้าวโพดตอนไหนอะ
ที่เราบอกว่าต้องการ
เอ๊ะทุกคนเออ ตกแต่งฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมา
โตมาโตโตมา
ป้อน
จ้ะ
โตโต
ฉันซื้อมา3 อันอ่ะ
มี
อุ้ย
โอ้ตัวอย่าง
อุ้ยสวยจัง
อันนี้อะไรข้างหน้า
ตอนนี้เราก็จะ
Yes ซุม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 
ฉันว่า durian
เราให้โตอีกสักนิดดีกว่าฉันว่าแค่นี้ขายไม่พอหรอก
durian durian
อุ้ยฟาร์มคินนี่
durian
ฟาร์มคินนี่ดีมากเลยอ่ะคินนี่น่าจะทำเงินได้เยอะแน่เลย
เก่ง
มีแครอทด้วย
ทำไมฉันไม่เข้าใจฉันเอาแครอทมาปลูกตรงนี้มันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะปกติฉันเอาแครอทมาปลูกตรงนี้นี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันก็ได้แล้วกัน
อู
นี่ durian
แครอทนี้ โหทุเรียนอีกแล้วเหรอ
ใช่ทุเรียนเยอะๆ
ได้ thank you
อู
ทุเรียนมันแพงมากชอบ
yes เปิดไข่ได้
เฮ้ย ตอนนี้คือแบบ
สวัสดีค่ะ
เย้เราได้กระต่ายด
เราคือแบบ
นี่ค่ะ
เก็บ
ำ
จะมาขายของค่ะ
รัวๆแบบเก็บด้วย
นี่ดูดิเราได้กระต่ายดำเหมือนเธอ
ขอบคุณมากค่ะโอ้โหแพงกว่าเดิม ขายหมดเลย
ได้กระต่ายดำเหมือนเธอเลยอะเห็นเปล่า
โอเค
สวัสดีค่ะ
เย้
ไหนดูซิมีอะไรขายบ้าง
หมดอีกแล้ว โอ้
ไม่มีอะไรขายเลย
หมดอีกแล้วไม่แต่ของกระจอกกระจอก
มันหมดหมดเลยอ่ะมีแค่
เออใช่
โตมาโต้ โตมาโต้
เหลือแค่ไม่กี่อย่างเอง
ทุกคน เออ เอ้ยสตรอเบอรี่ขายซื้อเปล่า
ซื้ออะไร
มีใครอยากมาดูฟาร์มเราบ้างฟาร์มเราอยู่ตรงนี้
ไหน
รกมากเลย
สวัสดี
นี่คือ
โอ้
โห
อันนี้
ที่ของ
อะไรเนี่ย
ทำไมใหญ่
เรา
อะไรเนี่ย
จังอ่ะ
มีภูเขาด้วย
ทำไมนี่ใหญ่จังอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ดีๆบ
มันใหญ
ภูเขา
ลูเบอรี่ก็ใหญ่อะ
่มาก
ดูดิ มีใครอยากปีนบนต้น coconut บ้างมาเร็ว
ปีนต้นโกโกนัท
เย้ ที่นี่โคตร
ฉันกลับไปหา
เว้ย
รกเลย
ฉันก่อนนะฉันจะกลับไปปลูกนะ
โอเค
อันนี้แครอท
อุ้ยเราได้มะเขือเทศแบบเย็นอะ <coughs> มีใครอยากได้มะเขือเทศแบบเย็นบ้าง
ไม่เอาฉันมี
เอาเปล่าทีนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแคตตี้อันนี้คือต้นอะไรอ่ะฉันซื้อมาแบบที่งงๆเลยอ่ะ
ไหน
อู้ 48,000เลยเหรอ
เนี่ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อต้นดอกไม้ดอกไม้ เป็นดอกไม้
เอามาทำอะไรสิ
มันคือดอกไม้ฉันไม่รู้อะ
ฉันว่าฉันจะเอาดอกไม้ไปขาย
อุ้ยฉันยังไม่อันนี้เลย
ดอกไม้ขายได้เยอะนะ เป็นต้นทิวลิปอะ
ทิวลิป
ของฉันเป็นอุ้ยแพงมาก
กี่บาทอะ
แพงมาก
กี่บาทอะ
ประมาณ 200,000 เหรอ
เฮ้ยทีนี้ดูอัน นี้ขายดี
200,000อ่ะสองอันประมาณ200,000อ่ะ200,000เท่าไหร่ไม่รู้
ทีนี้อันนี้ขายดีเป็นต้นกระบอง
เท่าไหร่นะฉันอยากปลูกจังเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันจะปิดตา เท่าไหร่ โอ้โห
เอ้ยทุกคนร้าน
600,000
600,000เลยเห
ไอ้
ทุก
รอ
6,000 พูดผิด
คน
เยอะมากเลย
6,000ฉันพูดผิด 6,000
อ๋อ
อ๋อ
ทุกคน
ไอ้ดอกทิวลิปอันนั้นก็
เมล็ดมีใหม่มาแล้ว
2,000
ไหนเมล็ด
อุ้ยมี pumpkin อะมีใครอยากได้ pumpkin บ้างอะ
pumpkin เนาะเฮ้ย pumpkin ต้องการซื้อแต่ว่ามันจะแพงเกิน
มี pumpkin อะ เดี๋ยวเราขายของเราก่อนนะคะ13,000
คือแบบ
เย้
กลับละ
ขอดูฟาร์มคิน้นี่หน่อย
ถึงแล วถึงสวน
อ๋อคินนี่ถ้าเกิดคินนี่ไม่ชอบดอกไม้อันไหนอ่ะคินนี่สามารถใช้ ที่ขูดได้นะที่หนึ่ง
ไม่ชอบอันไหนก็ใช้ที่
ตอนบอก
ใช่
อ๋อนี่สตรอเบอรี่ปกติฉันเอาสตรอเบอรี่มาปลูกตรงนี้ทำไมสตรอเบอรี่มันขึ้นช้าจัง
อืมจริงจริงอ๋อสตรอเบอรี่สามารถขึ้นได้อีกด้วย เย้เออฟาร์มคินนี่ดีนะเนี่ย <coughs> yes
ฉันว่ามันน่าจะเริ่มรกบ้างแล้วล่ะ
ลองไปเออลองไปดูฟาร์มมินดี้กันเปล่า
ดีนะ
เอ้ยฟาร์มมินดี้มีต้นไม้อ่ะ
ตามแล้ว
มีใครอยากได้ต้นแอปเปิลเปล่า
ได
ต้นแอปเปิล้ อืม คินนี่
มะเขือเทศมันโตได้อีกปะ
มินดี้อยากได้สับปะรดเปล่า
มะเขือเทศมันโตได้อีกใช่ปะหรือว่าไม่
เออมะเขือเทศโตได้อีก
โตได้เอกนั่นน่ะมะเขือเทศเอใบอันเนี้ยอันนี้คือมะเขือเทศ ไหนดูดิ
มะเขือเทศโตได้เยอะมาก
มันคืออะไรอ๋อมะเขือเทศ
สตรอเบอรี่อันเนี้ยไม่ใช่เหรอ
อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนี้สตรอเบอรี่เฮ้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ของเธอแปลกอ่ะของเธอมีแบบต้นไม้แบบเนี้ยแล้วก็มีสตรอเบอรี่โผล่มา
ใช่ ฉันก็งงทำไมสตรอเบอรี่ของเธอเป็นอย่าง
เฮ้ยของเธอดีมั้ง
เนี่ย
อาจจะดีก็ได้
อ่ะ สตรอเบอรี่ยักษ์เหรอ
เจ๊
ไม่ใช่ มันเป็นแบบ
มันขายได้อีกปะ เอ้ยมันโตได้อีกไหมสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้สตรอเบอรี่ยักษ์เหรอ
อาจจะถ้าเกิดมันยังไม่เกิดหมด
สตรอเบอรี่โตยังอ่ะ เฮ้ยคินี่สตรอเบอรี่โตแล้ว ใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เราเอาไปค่ะ
เอาไปขายได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เก็บเอาไปขายได้แล้ว
ถ้าเกิดจะขายอันนึงอ่ะ ให้กดคำว่าอันที่สอง ถ้าเกิดจะขายหนึ่ง
อ๋อทุกคน
แค่อันเดียว
เออ
สวัสดีค่ะ
ซื้อมะเขือเทศเป้า ดูก่อนดูก่อน
เนี่ย
ขายหมดค่ะ
มะเขือเทศเต็มไปหมดแล้วนะ
ถูก ถูกไง
เก็บโคโคนัทแล้ว
แปลงแล้ว
<coughs> มะพร้าวขายได้เยอะ
โอเค มินดี้เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะต้องนอนแล้วนะ
โอเค
อ่า
ไม่ดูเรียนแล้วก็นี่
เย้ดูเรียน
เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวบลูเบอร์รี่โตเกินไปฉันไม่อยากให้มันโตเกิน
มีใครอยากได้จูเรียนเราบ้าง ขายได้เยอะมากเลยนะ
จิ๋วมาก
เดี๋ยวจูเรียนเป้า คินี่เอาปะ
ก็เอาไปเลยมันจิ๋วเกิน
ดูเรียนอะ
ฉันเอามันขายเยอะ
โอเคเอาไปเอาไป ข้างหลังคิเนี่ยตรงเนี้ยดูเรียนดูเรียนน่าจะ
ไงอ่ะ
ดูเรียนดูเรียน
ขายเยอะนะ
แต่
ทุเรียน
ขายเยอะประมาณเป็น50
ต้นทุเรียนแบบแปลกมาก
เป็น5,000 5,000 พี่
5,000เลยเหรอ
5,000
เยอะนะเนี่ย
บางถ้าเกิดว่าบางอันมัน
แปลกมากเลยต้น
คินี่
ก็จะประมาณไม่กี่บาท
ทุเรียน
รู้ป่าวว่าสัตว์เลี้ยงประมาณ 50,000 อะ
อย่างเช่นอันนี้ 4,000อันนี้4,000
สัตว์เลี้ยงประมาณ50,000อะ
แล้วทำไม
ทีนี้สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้นะอีก20,000อะ
อู้
ตอนนี้ฉันมี3,000เนาะ มี 1 2 3 4 5 5ตัว
35,000 อ่า <coughs> ฟาร์มของทุก
คือยังไง
ตอนนี้
คนเป็นยังไงบ้างแล้ว
ทีนี้มีหมื่น
หมื่นฉันซื้อสัตว์เลี้ยงได้อะ
ได้ยัง
อ๋อต้อง50,000ก่อนเลขข้างหน้าห้า
โอ้โห
50,000
เฮ้ยร้าน
50,000 มันต้องรอ
ร้าน ใหม่แล้วร้านใหม่แล้ว
ว้าว
มีอะไรบ้าง
อะไรไม่รู้อ๋อ
เฮ้ยมีข้าวโพด มินดี้ข้าวโพดปลูกใหม่ได้ปะ
ข้าวโพด ได้
ข้าวโพด ข้าวโพดด
มีหลายีไซส์เลยแฮะ ขายกัน สวัสดี ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยเอาให้หมดเลย เออ
ทุกคนข้าวโพดขายได้ดี
ข้าวโพ
ข้าวโพด
ดข้าวโพดแล้วก็
หมดอ่ะ ข้าวโพดในของฉันมันหมดอ่ะ โอเคไม่หมดละ ข้าวโพดเท่าไหร่อ่ะ
โอ ข้าวโพด1,500อ่ะ
1,000
ดีขอดูข้าวโพดเมื่อกี้หน่อย
1,300 ของฉันคืออะไรไม่รู้ลองเอามาดู
ขอวางพัมกินก่อน
อ๋อ
เผื่อจะเป็นข้าวโพด โอเค หมดพอดี
ทำไมวางไม่ได้
ได้แค่สอง
นี่ขอดูข้าวโพดเธอหน่อย
ตัก
เดี๋ยวนะ นะขอดูเออันนั้นก่อน
อู้ ฟาร์มคินนี่มีมะเขือเทศเหรอ
ใช่
<coughs> โอเค มีมะเขือเทศ เฮ้ย กระโดด obby
ทำอะไรอ่ะ
กระโดด obby แบบยาก
มะเขือเทศฉันคือ ยังไม่โตเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ ยังไม่โตเลย อ๋อใกล้โตแล้วอีก50%
โอเค 50
ก่อนนะ
50
ใช่
50
อีก50%
แล้วไอ้พวกนี้นี่มันไม่ยอมโตเลยจริง
อ๋อ คินนี่รู้เปล่า เกมนี้มันเหมือนเกมหินนะแบบ ตอนที่คินนี่ไม่ได้เล่นเกมเนี้ย พืชมันจะปลูกเองรู้เปล่า
ๆอ๋อ โอเค
ทุกคนเราอยู่บนต้นแคคตัสสูงมากเลย
แป๊บนึง
เห็น
เดี๋ยวฉันเตรียมตัวนอนแล้วแป๊บนึงฉันขอไปฉี่ก่อนแม่ฉันบอกให้ไป
โอเค เย้ ใหญ่มาก <coughs> ราสเบอร์รี่ข้าวโพดน่าจะโตได้ดี เก็บดูเรียนก่อน นี่มันดิ เออ เราต้องการอะไร ดูเรียนกี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อเธอมี buffalo เปล่า เธอมี buffalo เปล่ามินดี้ เขาขอ
ฮะ อะไรคือดัฟฟอโล
เขาขอข้าวโพดอ่ะ เดี๋ยวเขาขอข้าวโพดอ่ะ
ไม่เอา
Please buffalo <coughs> ขอ buffalo หน่อย please โอเค งั้นเดี๋ยวไป gear shop แล้ว โอเค มีอะไรขายบ้าง มีอะไรขาย มีของขายดีอยู่เหมือนกันนะ โอเค Basic Sprinkler วางไว้ไหนดี คุณมินดี้ดูดิ วางแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
ใช่
<coughs> Cranberry เราจะรีบฟาร์มสตรอเบอรี่แล้ว yes รีบเก็บ รีบเก็บ เย้ รีบเก็บ รีบเก็บ โอ้โห มินดี้ดูดิ โตเร็วมากเลยอ่ะ โตเร็วมากเลยอะมินดี้เธอลองซื้อมาดิโตเร็วมาก
ไม่เอาคุณ เขาจะ
ขายได้กี่บาท 25,000 หุ้ยเฮ้ยมินดี้ดูมินดี้
ขอดูใหญ่กว่าฉันปะ นะ เอาออกมาดิเอาออกมาดิ ออกมาดิ ออกมา ออกมา
อันไหนอะดูก่อนดูก่อน เออมันอยู่ไหนอ๋อนี่ไงโอ้โห มินดี้มาที่ฟาร์มเราดิ
ไม่ได้
เราอยู่ตรงเนี้ย
ฮัลโหล
มาดูกันมะเขือเทศใครใหญ่กว่า
แม่กุ้ง
มาดูดิ
เดี๋ยวนะหยุดหยุด
โอ้แล้วของเราใหญ่กว่าเธอของเธอจิ๋วอะมินดี้
ทำไมตอนแรกมันใหญ่เอ้ยนะพง
<coughs> ของเธอมัน
ตูตูตู
โรมันไม่นับมันไม่ใช่สตรอเบอรี่อ๋อสงสัยของเธอมันฟีบลงมั้ง ว่าเด
อ๋อเหรอ มันฟีบลงจริงด้วย
อืม
มันเล็ก
<laughs> ของเราใหญ่กว่ามินดี้
ตอนแรกมันเท่านี้เลยนะรู้ไหม
ตึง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 
ตอนแรกมันเท่านี้เลยไหม
เราเธอน่าจะตาฝาดแล้วล่ะ อาขายได้เท่าไหร่ 21,000 profit profit <coughs>
โอเค
เอ๊ะคินนี่มาถึงแล้ว อ๋อเออร้านผลไม้เกิดใหม่แล้วนะรู้เปล่า
หรือว่าจะไปจัดที่นอนมันด้วยแล้วก็ ถ้าแม่ฉันมาปุ๊บคือฉันต้อง วางสายปลั๊ก
โอเค
อุ้ย
แบมบูขาย แบมบูขาย รีบซื้อแบมบู
หมด
ไม่ไม่ไม่มันน่าจอเธอ ทุกคนรีบซื้อแบมบูเร็ว เออ แบมบู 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 แบมบูขายได้เยอะ
แต่ว่ามันไม่เสร็จ
มีอะไรอีกบ้าง มีมะเขือเทศ โอเค โอเค เย้ ฟาร์มคินนี่เป็นยังไงบ้างแล้วอะ
ฉันตอนนี้คือฉันเก็บผลหมดแล้ว มันโตอีกแล้วฉันก็เก็บ
ดูของเราดูของเรานะคง
โตโต
อ๋อ
ดู
อู้ โตไวมาก
แครอท
อ๋อคินี่
แครอท
<coughs> ถ้าเกิดคินี่ไปอีกด้านหนึ่งอะแทนร้านขายของกับซื้อเมล็ดอะมันจะมีร้านสัตว์เลี้ยงอะคินี่สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงตรงนั้นได้
ร้านสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน
<coughs> อยู่ตรง
ฉันได้ต้นอะไรไม่ รู้นะคงนะคงคืออะไรอ่ะ
อะไรหรอ
ไปหน่อยพาฉันไปหน่อย
Dragon fruit ผลไม้โอเค
อุ้ยฉันได้
ฉันไม่มีตังค์หรอกฉันแค่อยาก
คินี่เห็นตรงนั้นเปล่าตรงไปข้างหน้าสุดอะ
มังกร
จะมีร้านเขียวอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อร้านนี่มันใกล้ๆบ้านฉันน่ะเหรอ
ใช
ตรงนี้น่ะเหร่อ
เป็นไข่อ่ะ
ร้านตรงนั้น
แต่มันต้องรอหน่อยนะ กว่าจะนี้ได้
เดี๋ยวนะก่อน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
อุ้ยอันนี้ใช่นี่
อ๋อมินดี้เอา durian ให้คินี่สิคินี่จะได้ซื้อสัตว์เลี้ยงได้อะ
เออใช่
ว่าไง
ดูเรียนเนาะ
ตอนนี้คือใครมีของบริจาคคือบริจาคให้ฉันได้นะ
โอเค
อันนี้ โทเมโต้แบบทอง นี่
เย้
The waiter
ทองจะมีทอง
โอ้ฮะ
thank you
มีอะไรอีกมีอะไร
เหมือนฉันเป็นคนพิการแล้วฉันขอเงินน่ะ
นี่ไง โก
อู้สวยมาก
อันนี้แบบโกเหมือนกัน
Thank you
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
โอเคฉันใกล้แล้วพวกฉันขอรีบไปขายก่อน
อู้
ฉันใกล้แล้วฉันขอขายก่อนนี่
อ๋อทุกคนตอนนี้เราอยากทำข้าวโพดฟาร์มอ่ะ
โอ้ยดู ดูนะคง
โอ้โห bamboo เธอโตไวมาก
ของเธอ
แบมอุ้ย bamboo เราใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
โตถึงไหน เธอใหญ่อ่ะใหญ่กว่าละแผงนั้นน่ะ
เย้ทุกคนเห็นเราป้าเราอยู่ข้างบนตรงเนี้ย
แผง อุ้ยใหญ
ฉันกำลังรีบปลูกมะเขือเทศแล้วก็เอาไปขายอยู่
่อ่ะอิจฉา
โอเคทุกคน ฟาร์มเป็นไงบ้างแล้วอะ
ดี
ดีมากๆ
คินี่ซื้อเมล็ดอะไรมาบ้างอะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะฉันกะว่าจะซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงมันช่วยอะไรได้บ้าง
อ๋อ อ๋อสัตว์เลี้ยงสามารถขายพืชให้ได้
ปอกไข่ปะ
automatic อ๋อแต่ละสัตว์เลี้ยงมันจะมี skill อะแบบอย่างเช่นกระต่ายกระต่ายจะคอยกินแครอทของคินนี่แล้วเอาไปขาย
โอเคมาแป๊บนึงโอเคแป๊บนึงโอเค ขอขายของก่อนแป๊บนึง
อู้ ฟาร์มดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
แป๊บนึง อย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน
ได้ได้ได้
ใจเย็นใจเย็น โอเคบ๊ายบาย
เอาเลย ดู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 
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มินดี้ถ้าให้ durian คินนี่ดี
โอเคบ๊ายบาย
ไหนอะ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แล้วกัน
มา
โอเค bye
บายสนุกดี
โอเค ก็ขอจบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย